กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้เรื่องก็คือเรื่องดื่มเหล้าเถื่อนเสี่ยงตาบอดเลือดเป็นกรดอย่างที่ว่ามีรายงานเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้มี มีการดื่มเหล้าเถื่อน ตามร้านเหล้า หลายๆแห่งแถวมีนบุรีหนองจอกอะไรพวกนี้ ทำให้ ป่วยกันนับเป็นสิบคนเลย นะครับ แล้วก็เสียชีวิตไป ห้าหก คนละ ขณะนี้กรมการแพทย์ ได้ตั้งศูนย์ประสานงานที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับ เพื่อดูแลผู้ป่วยดังกล่าว การดื่มสุราเถื่อนเสี่ยงทำให้ได้รับสารพิษอาจจะก่อให้เกิดความผิดปกติต่อสมองและระบบประสาท นะครับเหล้าเถื่อนในที่นี้หมายถึงเมทิลแอลกอฮอล์ นะครับ มีผลต่อระบบสมองและระบบประสาทส่วนกลางเส้นประสาทตาและร่างกายทุกระบบ จากภาวะเลือดเป็นกรด เมื่อผู้ป่วยดื่มเหล้าที่มีส่วนผสมของเมทิลแอลกอฮอล์เมื่อร่างกายมีการดูดซึมเมทิลแอลกอฮอล์เข้าไป จะไปเผาผลาญที่ตับ ซึ่งก็จะได้ สารออกมาที่เรียกว่าฟอร์มาลดีไฮด์และก็ formic acid อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นพิษสูงต่อระบบต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะระบบประสาทและสมอง แล้วก็อวัยวะต่างๆอาการของผู้ป่วยที่เกิดจากพิษของเมทิลแอลกอฮอล์มักจะมีประวัติดื่มเหล้าที่ผลิตเองยาดอง หรือเหล้าที่ราคาถูกเกินจริงหรือมีส่วนผสมที่เป็นอันตรายอื่นๆอาการมักจะเกิดขึ้นหลังจากการดื่มไปแล้ว สิบหกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะเป็นช่วงเวลาที่มีการสร้างฟอร์มาลดีไฮด์และกรดฟอร์มิก จากกระบวนการเผาผลาญที่เกิดขึ้นในร่างกายผู้ป่วยจะมีอาการตั้งแต่ แห้งเหมือนการดื่มเหล้าทั่วไปร่วมกับมึนเวียนศีรษะปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนรุนแรง ตามองไม่เห็นหรือมองผิดปกติทั้งสองข้าง อาจจะมีอาการชักเกร็งกระตุกทั้งตัวแล้วก็ซึมแล้วก็เสียชีวิตจากภาวะเลือดเป็นกรดรุนแรง เนื่องจากระบบของอวัยวะต่างๆล้มเหลว ทุกแห่ง นะครับและจากสารเคมีดังกล่าวที่เกิดจาก การ เผาผลาญโดยตับ นะครับ เนื่องจากอาการของผู้ป่วยอาจจะไม่จำเพาะเจาะจงมากดังนั้นประวัติญาติหรือเพื่อนที่สามารถบอกเล่าพฤติกรรมการดื่มอะไรพวกนี้จะบอกเราได้ หรือมีตัวอย่างของเครื่องดื่มมาด้วย นะครับจะทำให้นึกถึงภาวะนี้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นและทำให้การรักษาได้รวดเร็วขึ้น จะช่วย ภาวะความผิดปกติทางระบบประสาทและลดอัตราการเสียชีวิตได้ถ้ามาเร็ว นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเหล้ายาดองบ้านเรา ขายกันเกลื่อนนะครับ ผสมโดยที่ไม่มีความรู้ รู้เท่าไม่ถึงการอะไรพวกนี้ ทำให้เกิดเป็นเหล้าเถื่อนเมทิลแอลกอฮอล์ผสมเข้ามา แล้วเกิดพิษดังกล่าวนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ